วจ ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ของปภเจ้าหน้าที่สวน
นายสายัน กิจมโน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ผู้ประสบภัยทางน้ำในวันนี้ เรียนเพิ่มเติมว่า ผมให้มาเป็นประธานเปิดนะครับเพราะท่านติดภารกิจเร่งด่วนเมื่อกู้ แล้วก็ข้อเท็จจริงในพื้นที่บ้านเรานะครับ นครศรีธรรมราช
แต่ว่าเขากำลัง เหล่เศร้าคนเนี่ยเหล่เศร้าเหล่ แต่ว่าเขากำลัง
เกี่ยวกับอาการอะไรครับหัวหน้านนท์ครับ
ไม่มีสติครับไม่มีสติหนึ่งราย
อ๋อไม่มีสติ
ผู้ป่วยที่โดนเรือของเรือกระแทกตรงบริเวณ แขนด้านขวานะคะ ตอนนี้ก็ให้การปฐมพยาบาลล้างแผลลำเลียงมาอยู่ที่ หน่วยปฐมพยาบาลนะคะ คนไข้ รู้สึก
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด